สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะครับ ผมอาจารย์อรัญนะครับ คิดเป็นทำได้ ก็ มานำเสนอเกี่ยวกับ รถผู้ ใช้สูงอายุแนะนำอย่างไร อาจารย์จะแนะนำ ให้ได้เข้าใจกันนะครับ คือ ผู้สูงอายุที่ไม่เคยขี่รถมาก่อนเลยเนี่ยพ่วงข้างเนี่ยนะไม่เคยขี่พ่วงข้างมาก่อนเลยเนี่ยอาจารย์แนะนำนะให้ใส่สเตอร์เนี่ย40ฟัน นะสำคัญที่สุดก็คือใช้ในสวนนะครับให้มันมีแรงไว้ก่อน นะใส่40ฟันเลยข้างหลังข้างหน้าเท่าเดิม ข้างหน้าเท่าเดิมแล้วก็ พ่วงข้างจะต้องให้มีน้ำหนักสักหน่อยนึง ถ้าเกิดรถพ่วงข้างเราน้ำหนักเบา ให้เอาของมาถ่วง50กิโลขึ้นไป50กิโล80กิโล เขาจะขี่แล้วไม่เก๊ก ไม่สงสัยว่ารถมันจะคว่ำไปทางนู้นมันไม่เอียง ก็คือเป็นตัวถ่วงเอาไว้หลอกใจเอาไว้ <laughs> อาจารย์แนะนำนะ นี่เคยลองมาแล้วเคยลองมาแล้ว มาดู แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือพ่วงข้างเนี่ยนะขี่แล้วส่วนมากเนี่ยคนไม่เป็นเนี่ยมันจะแขวงบ้างดูดซ้ายดูดขวาบ้างอาจารย์แนะนำ ต่อคอได้ ต่อคอเพื่อให้คนใหม่ขี่ ได้ ให้เป็น นะพอขี่เป็นแล้วเราก็คลายออกได้แต่ไม่ต้องตอกแน่นนะตอกแค่กัน กันพือกันกระพือกันแฝงหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็โชคหน้าอย่าให้มันจมนะแต่โชคหน้าจมโชคหน้าอ่อนให้เติมน้ำมันเพราะว่ามันจะแขว่ง มันจะควิด นะแล้วล้อหน้าก็อย่าให้ยางมันโตจนเกินไป นี่แหละครับมันก็จะได้ขี่ขับขี่ง่าย นะตัวนี้อาจารย์บอกราคาตัวนี้เป็นของใหม่นะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะครับของใหม่แบบเดิมๆของใหม่แบบเดิมๆปกติธรรมดานะแล้วปูพื้น ปกติธรรมดาเนี่ยนะมันจะ 5,900 แต่ถ้าปูพื้นไปด้วยเพิ่ม800นะถ้าใส่ล้อแม็กเพิ่ม800เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวนี้ ขันน็อตธรรมดาแต่ถ้าเพิ่ม สลักถอดเร็ว3ตัวเพิ่มอีก800บาทนี่ ไม่ยากเลยของอาจารย์ง่ายๆอย่างละ800ฟังก์ชันละ800นะ เอาละเดี๋ยวเราลองขี่สักนิดนึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ง่ายๆครับ